ได้ทั้งเครื่องยนต์ดีเซล ได้ระบบ Plug-in Hybrid ไฟฟ้าล้วนๆวิ่งได้ถึง 100 กิโล เป็นรุ่นไหนไม่ได้ครับ นอกจากรุ่นนี้เลยครับ กับ Mercedes-Benz GLE 350DE รุ่น Exclusive นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีตัวรถนะครับ สีขาว Polar White นะครับ ภายในเป็นสีน้ำตาลเข้มสวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็รถใหม่ป้ายแดงนะครับ 4,699,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับ พอมาเป็นรถ used car ของเรานะครับ ราคาเพียงเหลือเพียงแค่ 3,390,000 บาท ได้รถปี 2021 ยังมีwarranty ถึงเดือน 11 ปี 2024 นะครับ และที่สำคัญเลขไมล์น้อยสุดๆ 23,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ
Yes.
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหารถ SUV ไซส์ใหญ่นะครับ ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับ 2,000 ซีซีเทอร์โบนะครับ 194 แรงม้านะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าอีกกำลังแรงม้าอยู่ที่ 136 แรงม้านะครับ รวมกันนะครับ 2 ระบบนี้นะครับ มีแรงม้ามากถึง 320 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงถึง 700 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ยังมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับขนาด 32.1 กิโลวัตต์นะครับทำให้รถคันนี้นะครับเป็นรถดีเซลนะครับ Plug-in Hybrid รุ่นแรกเลยนะครับที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ถึง 100 กิโลนะครับกับความเร็วสูงสุดนะครับในเวลาใช้ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่
Yes.
160 กิโลเมตรนะครับถือว่าเพียงพอมากๆเลยนะกับ 100 กิโลนะครับที่วิ่งโดยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยคิดดูนะครับว่าจะประหยัดแค่ไหนแถมได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อด้วยเช่นเดียวกันนะครับในตัวรถเนี่ยเขามาพร้อมกับตัวรุ่น Exclusive นะครับก็ได้กันชนหน้านะครับแบบ Exclusive Styling นั่นเองครับเน้นความหรูหราให้กับตัวรถนะครับไฟหน้าของเขามาพร้อมกับไฟหน้า LED High Performance นะครับมีระบบ Cornering Light ให้เรียบร้อยนะครับในรุ่น Exclusive ของเรานะครับได้ล้อแม็ก Double Spoke ขนาด 20 นิ้วด้วยกันนะครับโอเคแล้วก็มีระบบ EQ Power ให้ด้วยนะครับช่วยในเรื่องของการออกตัวนั่นเองครับให้ smooth ทุกการเดินทาง ชาร์จไฟง่ายๆนะครับใครก็สามารถทำได้นะครับนี่เปิดง่ายๆเลยนะครับเปิดสล็อตมานะครับโอเคเสียบชาร์จเข้าไปได้เลยครับถอดออกก็กด unlock ที่รีโมท1ทีนะครับแล้วก็ถอดออกง่ายๆเลยครับ นี่ชาร์จไฟเนี่ยประหยัดสุดๆนะครับวิ่งโดยไฟฟ้าล้วนได้ถึง 100 กิโลเลยครับไฟท้ายแบบ LED นะครับสวยงามสปอร์ตมากๆเลยครับกันชนด้านหลังเป็นแบบ Exclusive Styling ด้วยเช่นเดียวกัน ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีระบบ Hand Free Access ให้ด้วยนะครับเตะเปิดได้เลยสะดวกสบายมากๆนะครับเวลาเราถือของเยอะเนี่ยความจุห้องสัมภาระด้านหลังใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับนี่ขนาดเป็นรุ่น Plug-in Hybrid นะครับเขาซ่อนตัวที่เก็บแบตได้อย่างเนียนมากๆเลยนะครับเพิ่มความจุห้องโดยสารด้านหลังนั่นเองนะครับ ใส่กระเป๋าเดินทางถุงก๊อฟสบายๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับเรามีให้เลือกมากกว่า 150 คันนะครับเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ www.benznk.com ของเราได้เลยนะครับหรือว่าสนใจ GLE 350DE คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในนะครับเป็นสีโทนเข้มนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มสวยงามนะครับเป็นสี coffee นั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับรถ SUV นะครับมีที่จับกระชับด้วยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม Memory Package ให้เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยฝั่งผมเนี่ยสามารถ control เบาะฝั่งซ้ายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ปรับได้ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับหัวหมอนก็ปรับได้นะครับโอเคพวงมาลัยเป็นแบบถัง Nappa นะครับหน้าจอนะครับเป็นแบบ Full LCD นะครับ 12.3 นิ้วทั้ง 2 จอเลยนะครับทั้งฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ฝั่งตรงกลางที่เป็นระบบมัลติมีเดียต่างๆนะครับก็มีระบบ touch screen ให้ด้วยนะครับนี่ดีไซน์การใช้งานง่ายนะครับมีระบบ Navigation ให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันจะหมดเติมตรงไหนดีนะครับเราสามารถดูได้เช่นเดียวกันนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้มีกล้องถอยหลังนะเซ็นเซอร์หน้าหลังมีให้ครบนะครับไฟ Ambient Light ปรับได้ 64 สีเช่นเดียวกันนะครับด้านหลังกว้างนั่งสบายประมาณนี้เลยครับพื้นที่ legroom เนี่ยต้องบอกเลยว่าเหลือเลยนะครับนั่งได้ 3 คนเต็มๆเนี่ยไม่อึดอัดแน่นอนครับพื้นที่ headroom ก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับโอเคมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีม่านข้างที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับนี่ม่านข้างซ้ายขวาเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับตัวเบาะเนี่ยก็ยังสามารถรองรับนะครับ ISOFIX ใส่คาร์ซีทเด็กได้เลยนะครับถ้าคาร์ซีทกว้างประมาณนี้ก็ยังไม่แคบเลยนะไม่อึดอัดด้วยนะครับโอเคสรุปรถกันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับ Mercedes-Benz นะครับ GLE 350DE รุ่น Exclusive นะครับรถปี 2021 นะครับยังมีwarranty ถึงเดือน 11 ปี 2024 เลขไมล์น้อยจริงๆครับ 23,000 กิโล แล้วก็ราคาสุดพิเศษแน่นอนครับ 3,390,000 บาทใครที่เรามองหารุ่นนี้อยู่นะครับราคานี้บอกได้คำเดียวว่าซื้อได้เลยครับราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับกับ Mercedes-Benz GLE 350DE รุ่น Exclusive นะครับได้ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลได้ทั้ง Plug-in Hybrid วิ่งโดยไฟฟ้าได้ล้วนเนี่ยได้ถึง 100 กิโลเลยนะครับมาที่ BENZ NK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ